กราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพครับผมนายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะ สมาชิกวุฒิสภาครับ ในส่วนของ การอภิปรายต่อรายงานการปฏิรูปประเทศสามเดือนและหนึ่งปี ในส่วนของทางด้านสังคมนั้น ผมอภิปรายในนามของ ประธานอนุกรรมาธิการตสรด้านสังคมที่อยู่ภายใต้ กรรมาธิการพัฒนาสังคมกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุ คนพิการผู้ด้อยโอกาส ที่มี นายวันรบตังคณานุรักษ์เป็นประธานนะครับ และส่วนหนึ่งก็เป็นกรรมาธิการ กรรมาธิการตสรปฏิรูปและยุทธศาสตร์ซึ่งเป็นอีกชุดหนึ่ง ได้มีการตกลงไว้ดังที่ท่านประธานได้ เรียนต่อที่ประชุมครับผมจะนำเสนอในช่วงแรกสิบสองนาที หลังจากนั้นจะเป็นท่านประยูรเหล่าสายเชื้อ จะมีการเพิ่มเติมห้านาทีครับท่านเพ็ญพักศรีทองอีกห้านาทีและตอนท้ายผมจะขออนุญาตขมวดสรุปประเด็นสำคัญแปดนาทีครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ในส่วนของการปฏิรูปด้านสังคม ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับ ผมจะขออนุญาตนำเสนอ อย่างรวบรัดนะครับในเวลาจำกัดนี้ ประเด็นที่หนึ่งคือบริบท ที่มีผลกระทบต่อการปฏิรูปด้านสังคมนั้น โดยสรุปก็มีอยู่ห้าประการผมจะไม่ลงรายละเอียดเลยนะครับในเอกสารที่ทางพวกเราได้ทำกันไว้นั้นจะอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดถึงสองร้อยสิบสามครับ ในส่วนของจากบริบทถัดไปนะครับ ก็จะเป็น ขอแผ่นถัดไปเลยครับ เป็นประเด็นปฏิรูปด้านสังคม ที่คณะกรรมการปฏิรูปคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติที่เห็นชอบมาแล้วก็เข้าสู่ การปฏิบัติมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้นเนี่ยนะครับก็มีอยู่ห้าเรื่อง คือเรื่องการปฏิรูปการออมสวัสดิการการลงทุนเพื่อสังคม กลุ่มผู้เสียเปรียบทางสังคม การจัดการข้อมูลและองค์ความรู้ด้านสังคมระบบสร้างเสริมชุมชนเข้มแข็งการมีส่วนร่วมการเรียนรู้และการรับรู้นะครับ ถัดไปนะครับ เป้าหมายในการปฏิรูปผมขออนุญาตผ่านไปจะอยู่ใน รายงานและจะอยู่ในกฤษฎีกาโทษฮะราชกิจจาที่ประกาศไว้เป็นแผนและขั้นตอนการปฏิรูปรวมทั้งตัวชี้วัดก็เช่นเดียวกันอยู่ในนั้น ถัดไปเลยนะครับ ทีนี้ในส่วนที่ทาง เราในกลไกของ วุฒิสภาซึ่งมีหน้าที่ตามบทเฉพาะการต้องทำหน้าที่ติดตามเสนอและเร่งรัดนั้นเราก็ได้ทำการติดตามและวิเคราะห์นะครับ เราพบว่างานทั้งหมดที่เราหยิบมาทั้งหมด สิบเจ็ด โครงการ ที่ถือว่าเป็นโครงการที่อยู่ทางด้านปฏิรูปสังคมเนี่ยนะครับ พบว่ามีความสอดคล้อง กับการปฏิรูปและยุทธศาสตร์ชาติอยู่ในระดับมากเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งครับอยู่ระดับปานกลางอีกประมาณสี่ร้อยสี่สิบนะครับ ทางด้านประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้างทางด้านประสิทธิภาพอยู่ระดับปานกลางประมาณสามในสี่ครับ ในด้านประสิทธิผลนั้นอยู่ระดับปานกลางประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็ในเรื่องของการบูรณาการนั้นอยู่ระดับปานกลางประมาณไม่ถึงครึ่ง ก็หมายความว่าการขับเคลื่อนโครงการต่างๆในด้านการปฏิรูปด้านสังคมนั้นปัญหาที่มีมากที่สุดคือเรื่องปัญหาเรื่องบูรณาการ และผมคิดว่าคงจะคล้ายๆกันในทุกเรื่องปัญหาของเราคือเรื่องของโครงสร้างในการขับเคลื่อนนั้นคือการขาดการบูรณาการของหน่วยงานครับ งานทั้งหลายที่เราวิเคราะห์นี้ก็จะมีผลกระทบที่ดีต่อการปฏิรูปประเทศอยู่ในระดับปานกลางประมาณครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็มีผลยั่งยืนก็อยู่สักประมาณร้อยละหกสิบ อันนี้หมายความว่าถ้าทำเต็มที่แล้วขับเคลื่อนกันต่อไป ท่านประธานที่เคารพครับ รายละเอียดโครงการที่เราหยิบขึ้นมานั้นปรากฏอยู่ในเอกสารทั้งหมดแล้วในรายงาน กับผมจะขออนุญาตหยิบบางเรื่องเท่านั้นขึ้นมาเน้นย้ำเอาไว้นะครับ เรื่องที่หนึ่งครับคือเรื่องกองทุนการออมแห่งชาติ มีการผลักดันขับเคลื่อนเรื่องนี้ แต่กลุ่มเป้าหมายนั้นยังกว้างขวางมาก ที่ได้ทำมานั้นที่เราติดตามจากข้อมูลนั้นยังทำได้ ตามเป้าหมายอยู่แต่มัน เป้าสุดท้ายมันไกลมากเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังต้องออกแรงกันมากนะครับ ในขณะเดียวกันนั้นจะพอใจอยู่แค่การออมแบบสมัครใจนี้ไม่พอจะต้องผลักดันไปสู่การออมภาคบังคับหรือเรื่องของระบบบำนาญแห่งชาติซึ่งมีการเขียนอยู่ในแผนปฏิรูปประเทศด้านสังคมแล้วอันนี้ก็ฝากทางฝ่ายรัฐบาลและประธานถึงฝ่ายรัฐบาลว่าคงต้องออกแรงกันอีกสักนิดนึงแหละครับไม่ง่ายนักแต่ก็ต้องใช้เวลาอีก เรื่องที่สองครับเรื่องวิสาหกิจเพื่อสังคม Social Enterprise ออกกฎหมายไปแล้ว ก่อนปีที่แล้วนะครับ เอ่อเรื่องนี้จะต้องอยู่ในขั้นตอนการทำกฎหมายลูก กราบเรียนว่าที่เราได้ติดตาม พบว่าเรื่องนี้ช้านะครับ เรื่องกฎหมายลูกนั้นช้า และ สังคมรอมากเลยนะครับ สังคมสนใจเรื่องวิสาหกิจเพื่อสังคมกันอย่างมาก กล่าวกันพูดกันมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ด ห้าแปดแล้วก็ผลักดันจนได้กฎหมายแต่การส่งเสริมสนับสนุนประชาชนนั้นยัง ไม่ไม่ถึงลูกถึงคนนะครับเรื่องนี้ก็ฝากไว้ บางแห่งนั้นเขาได้นำไปใช้แล้วเช่นจังหวัดขอนแก่นมีการตั้งบริษัทพัฒนาเมืองโดยจดเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม ที่จังหวัดกาญจนบุรีก็มีความพยายามที่จะใช้กลไกนี้มาบริหารเมืองเก่าในเขตเมืองเก่านะครับ หลายแห่งเขาอยากจะใช้เพื่อมาช่วยพัฒนาสังคม กลไกนี้มีเป็นกลไกที่ดีมาก ก็ฝากว่าคงจะต้องเร่งรัดครับหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นใหม่ ตามพรบนี้รวมทั้งกลไกต่างๆนั้น ช้าไม่ได้ครับ ต้องกราบเรียนว่าในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาปีที่แล้ว เรื่องเหล่านี้ค่อนข้างจะแผ่วนะครับค่อนข้างช้า เรื่องถัดมาก็เรื่องการส่งเสริมสิทธิผู้พิการสิ่งอำนวยความสะดวก ผู้พิการในลักษณะที่การออกแบบสำหรับเพื่อทุกคนนั้นเรื่องนี้ในรายละเอียดจะมีอยู่ในเอกสาร คงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องผลักดันขับเคลื่อนต่อเนื่องนะครับทอดทิ้งไม่ได้เลยนะครับ เรื่องถัดมาคือเรื่องการส่งเสริมบทบาทสตรีครับหนึ่งในสิบเจ็ดโครงการที่เราหยิบขึ้นมาพบว่ามีการส่งเสริมและใช้คำว่าส่งเสริมบทบาทสตรีสำหรับศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เรื่องนี้ใหญ่ เป็นคันงัดอันหนึ่งนะครับที่สำคัญในการที่ฝากไว้ว่าคงจะต้องไม่ใช่แค่เป็นโครงการเล็กๆประชุมเชิงปฏิบัติการหรืออะไรเท่านั้นครับจะต้องมีเนื้อเรื่องที่ใหญ่กว่านั้น เรื่องถัดไปคือเรื่อง การส่งเสริมอนุรักษ์ฟื้นฟูกลุ่มชาติพันธุ์ เรื่องนี้มีในรัฐธรรมนูญนะครับ และก็มีในแผนปฏิรูปด้านสังคมชัดเจน ที่สำคัญนะประธานที่เคารพครับ ในนโยบายรัฐบาลที่ประกาศต่อสภาเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งจะครบปีอยู่ในเดือนหน้านี้แล้วนะครับ ได้ระบุร่างกฎหมายฉบับนี้ไว้ว่าการทำพรบฉบับนี้เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลด้วยเป็นกฎหมายปฏิรูป แต่เท่าที่เราได้ติดตามครับ ยังช้ามากครับยังช้ามากเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยก็จะกลายเป็นเหมือนกับที่ ทางผู้แทนภาครัฐบาลได้นำเสนอตอนเช้าที่ท่านได้วิเคราะห์แล้วพบว่ามีงานหลายเรื่องที่ช้า ช้ากว่าแผนแล้วดูเหมือนถ้าฟังดูแล้วปีหกห้าบางเรื่องอาจจะหลุดแผนคือทำไม่ได้ตามนั้นเพราะฉะนั้นฝากท่านด้วยว่าเรื่องเหล่านี้บางเรื่องต้องรีบแล้วล่ะครับ ถัดไปคือเรื่องจิตอาสาครับ เรื่องจิตอาสาก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อยู่ในแผนปฏิรูปที่ห้านะครับ สังคมไทยได้รับการ กล่าวถึงว่าเป็นสังคมจิตอาสา ในตอนที่มีโควิด สิบเก้า ระบาดนั้น เราชื่นชมกันมากคือคนไทยมีจิตอาสาคือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เราส่งเสริมช่วยเหลือสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน อันนี้คงจะพอใจแค่นั้นไม่ได้หรอกครับ จะต้องผลักดันเรื่องจิตอาสาไปสู่การมีจิตสาธารณะหรือ Public Mind นะครับต้องทำให้คนไทยมีจิตสาธารณะคิดถึงส่วนรวมก่อนส่วนตน นะครับเรื่องนี้เป็นการขับเคลื่อนการปฏิรูปในเชิงสังคมที่ต้องการการมีส่วนร่วมและสร้างความเข้าใจของคนทั้งสังคมร่วมกัน นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเช้านี้ทางผู้แทนผู้เสนอก็จะพูดชัดเจนในเรื่องภาคีพัฒนาครับ การปฏิรูปจะสำเร็จได้ไม่ได้อยู่แค่ในกระดาษหรือในเอกสารหรือรายงานหรือในส่วนที่ราชการทำเท่านั้น แต่จะต้องมุ่งเน้นในการชวนทั้งสังคมเข้ามาเป็นภาคีพัฒนาหรือปฏิรูปร่วมกัน งานก็ที่จะได้คืบหน้าไปนะครับ ส่วนประเด็นอื่นๆนั้น เรื่องตำบลเข้มแข็งสังคมสูงวัย หุ้นส่วนทางสังคมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปกล่าวขมวดตอนท้ายที่ว่าได้เรื่องประเด็นสำคัญที่ทางภาษาที่ทางการปฏิรูปใช้คำว่า Big Rock นะครับจะไปย้ำสามเรื่องนั้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ เพื่อนสมาชิกสองท่านจะได้มาเสริมในบางประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องสตรีเกี่ยวกับเรื่องสังคมสูงวัยและเกี่ยวกับเรื่องชุมชนเข้มแข็งเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ผมขออนุญาตท่านประธานผมจะ ยังมีสองนาทีผมขออนุญาตพูดไปประเด็นนี้เลยเพื่อให้หมดกระแสความครับและเดี๋ยวอีกสองท่านท่านละห้านาที ประเด็นประเด็นสำคัญอันหนึ่งที่ฝากท่านประธานถึงรัฐบาลนะครับ เราพบว่ามีส่วนหนึ่งที่ขาดหายไปจากแผนปฏิรูปด้านสังคมที่สำคัญเรื่องนั้นคือเรื่องภูมิปัญญาและวัฒนธรรมครับ จริงๆแล้วขาดไปอีกสองเรื่องคือแรงงานและกีฬา ขาดทั้งกลไกด้วยนะครับกลไกการปฏิรูปไม่มีคณะกรรมการที่ดูแลเรื่องวัฒนธรรมเรื่องแรงงานและกีฬา เรื่องนี้ฝากท่านประธานถึงรัฐบาล ผมทราบไม่เป็นทางการว่าการจะตั้งคณะกรรมการใหม่จะมีการตั้งคณะกรรมการเหล่านี้ด้วยเพราะฉะนั้นขณะนี้แผนและขั้นตอนไปรูปเดิมนะครับขาดเรื่องวัฒนธรรม ขาดเรื่องแรงงานและกีฬา คราวนี้เรื่องวัฒนธรรมเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องภูมิปัญญาเป็นส่วนหนึ่งของทุนทางสังคม ผมอยากจะกราบเรียนว่าพอเราพูดเรื่องนี้นะครับ พอพูดถึงภูมิปัญญามันจะไปพ่วงเรื่องคนคนที่มีภูมิรู้คนที่มีภูมิปัญญาที่อยู่ในท้องถิ่นต่างๆนะครับเรามีอีกเรื่องหนึ่งคือภูมิธรรม เมืองไทยเราเป็นเมืองมีธรรมะมีธรรมอยู่ที่หลากหลายนะครับเรามีเรื่องของ จิตใจที่จะต้องผนวกเข้ามาแล้วก็เรื่อง ภูมิวัฒนธรรม ภูมิประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องรากเหง้า เหมือนกับต้นไม้ที่มันต้องมีรากมันถึงมีชีวิต นะครับคนเราชุมชนท้องถิ่นก็ต้องมีรากถึงจะมีชีวิต ที่จังหวัดแพร่ที่เกิดเหตุการณ์ในเร็วๆนี้ก็สะท้อนถึงเรื่องอาจจะมีการพลาดพลั้งเผลอเรอในเรื่องของภูมิวัฒประวัติศาสตร์ภูมิวัฒนธรรมนะครับตรงนี้ขออนุญาตเพิ่มเติมไว้ตรงนี้เลยครับเพื่อว่าอาจจะเรียกว่าเป็นส่วนที่หายไปจากแผนการปฏิรูปด้านสังคมซึ่งอาจจะต้องดึงออกมาเป็นแผนปฏิรูปเฉพาะด้านเป็นการเฉพาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรมแรงงานและกีฬา ผมขออนุญาตจบในช่วงต้นแล้วก็ขอค้างในช่วงของประเด็นเน้นสามเรื่องไว้ใน จังหวะถัดไปหลังจากที่ท่านประธานได้กรุณาให้เพื่อนสมาชิกอีกสองท่านได้เพิ่มเติมกราบขอบพระคุณครับ
ท่านอำพลนะฮะ
กราบขอบพระคุณท่านประธานครับผมอำพลจินดาวัฒนะสมาชิกวุฒิสภาขอบพระคุณท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ ผมคงไม่ใช้ถึงแปดนาทีครับก็จะขอขมวดนะครับว่าในส่วนติดตามเสนอเร่งรัดการปฏิรูปด้านสังคมนั้น ได้ เราได้พูดไปถึงแล้วส่วนใหญ่ก็อยู่ในเอกสารนะครับคราวนี้ประเด็นที่เสนอว่าเป็นประเด็นสำคัญ ที่จะฝากกับเรียนท่านประธานไปถึงรัฐบาลก็มีอยู่สามประเด็นนะครับ ประเด็นที่หนึ่งคือเรื่องชุมชนเข้มแข็งที่ท่านเป็นพรรคได้กล่าวไป มีอยู่ในแผนปฏิรูป ขณะนี้เราจะใช้คำว่าตำบลเข้มแข็งมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เพราะเป็นสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างโอกาสและแผนปฏิรูปด้านสังคม นะครับตำบลเนี่ยจะเป็นฐานสำคัญของเจดีย์ ตำบลเข้มแข็งจะทำให้ประเทศมั่นคงครับ ที่ตำบล ท่านเป็นพรรคได้อธิบายไปแล้วว่ามีมีกลไกครบทุกภาคส่วนที่เราเรียกว่าจตุพลัง คือท้องถิ่นท้องที่ภาคประชาชนและหน่วยงานรัฐอื่นๆรวมทั้งเอกชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกลไก เชิงองค์กรมีครบถ้วน ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าจะสานพลัง ให้เขาได้จัดการตำบลเข้มแข็งร่วมกันได้อย่างไร เพราะว่าทุกวันนี้หน่วยงานภายนอก จะสนับสนุนในลักษณะต่างคนต่างสนับสนุน นะครับดังนั้นในแผนปฏิรูปเนี่ย ได้มีการเสนอถ้าไปดูแล้วนะครับกลไกให้มีระเบียบสำนักนายก ก็ผมทราบว่ากำลังมีการพิจารณากันว่าควรจะมีหรือไม่ควรจะมีเพราะมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในการที่จะมีกลไกมาประสานเชื่อมโยงการทำงานในระดับตำบลให้เข้มแข็งจริงๆหมายความว่าโครงสร้างนั้นมีองค์กร ครบถ้วน สามสี่ภาคส่วนเป็นจตุพลัง ถ้ามีการเชื่อมโยงสารพลัง นะครับมันก็จะเข้มแข็ง ในการที่ได้มีการติดตามประเด็นนี้แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับคณะกรรมการปฏิรูปด้านสังคมแล้วก็เราเห็นพ้องต้องกันว่า ควรจะผลักดันให้ใช้ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ ซึ่งมีนายอำเภอเป็นประธาน เป็นนกลไกสนับสนุนตำบลเข้มแข็งมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน อันนี้ก็ฝากท่านประธานไปถึงทางรัฐบาลว่าเรามองว่าตำบลเข้มแข็งมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ไม่ใช่เป็นคำสวยหรูแค่กับพูดเล่น แต่เป็นประเด็นที่ควรจะมีการ ผลักดันจริงจังของฝ่ายรัฐบาล ให้เกิดกลไกการประสานสนับสนุนอย่างแท้จริง ให้องค์กรในตำบลเขาได้ร่วมกันทำงานจริงๆ ไม่ใช่ต่างคนต่างทำและในขณะเดียวกันหน่วยงานภายนอกก็จะได้มีร่วมกันจริงๆ ไม่ใช่ต่างคนต่างทำ ถ้าจะเรียกภาษาวิชาการหรือภาษา ในทาง เทคนิคไหนก็เรียกว่าบูรณาการ แต่ถ้าจะเรียกภาษาให้มันมีพลังคือจะต้องมีกลไกสานพลังครับ สานพลังทั้งหน่วยงานภายนอกลงไปที่ตำบล สานพลังหน่วยงานองค์กรในตำบลให้เขาได้มาทำงานด้วยกันอย่างแท้จริงไม่ใช่ต่างคนต่างทำ ก็จะเกิดการจัดการที่เข้มแข็งตำบลเข้มแข็งหมายถึงหนึ่งเขาจัดการกันเองได้ครับ เขามีภาคส่วนครบถ้วนอย่างที่กราบเรียน ข้อที่สองเขาจัดการแล้วเศรษฐกิจสัมมาชีพเขาจะดี ชีวิตดีคุณภาพชีวิตดีนะครับ สิ่งแวดล้อมดีอยู่ร่วมกันได้อย่างดี และมีภูมิต้านทานจาก ความไม่ความอะไรจากภายนอก ก็คือมีภูมิคุ้มกันตัวเองตามหลักเศรษฐปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สิ่งที่ภายนอกหรือรัฐจะต้องทำนั้นก็คือต้องเพิ่มบทบาทอำนาจหน้าที่และทรัพยากรให้เขา เมื่อกี้ที่ผมกราบเรียนแล้วคือต้องมีกลไกไปหนุนเขาให้เกิดการสานพลัง อันที่สองต้องขจัดปัญหาอุปสรรคที่ทำให้เขาทำงานไม่ได้ครับ และเสริมพลังศักยภาพให้เข้มแข็งครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่อยากจะฝากกับเรียนว่าเราเห็นว่าเป็นประเด็นปฏิรูปที่สำคัญทางด้านสังคม และเดี๋ยวอาจจะได้มีการไปพูดจากันอีกครั้งหนึ่งในตอนที่ว่ากันได้เรื่องข้อสรุปรวมทั้งในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาตินะครับ เพราะเรื่องนี้อยู่ในทั้งยุทธศาสตร์ชาติและอยู่ในทั้งแผนปฏิรูป ข้อที่สองครับ ที่คิดว่าเป็นเรื่องที่เน้นที่เขียนไว้ในเอกสารแล้วคือการปฏิรูประบบรองรับสังคมสูงวัย ที่ทางท่านเป็นพรรคได้กล่าวไปแล้วนะครับ การปฏิรูประบบรองรับสังคมสูงวัยก็จะรวมทั้งเรื่องการออม เรื่องการพัฒนาสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อทุกคน ไม่ใช่ผู้สูงวัยหรือผู้พิการเท่านั้นแต่เอื้อทุกคน เรื่องระบบการออมภาคบังคับ การออมต้นไม้ที่เป็นการออมทางเลือก การออมความดีออมความสุข โดยเน้นการปฏิรูประบบรองรับสังคมสูงวัยในชุมชนครับ ไม่ใช่เน้นภาพใหญ่ๆหรือเรื่องใหญ่ๆอย่างเดียวแต่เน้นในชุมชน ท่านเป็นพรรคได้กล่าวไปแล้วถึงเรื่องการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ของคนสามวัยไม่ใช่แยกผู้สูงอายุออกไปจะต้องเอาผู้สูงอายุมารวมกับผู้ทำงานคือวัยแรงงานและวัยเด็กให้ทั้งสามวัยเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับก็จะทำให้สังคมไทยน่ารักมากการปฏิรูปสังคมสูงวัยไม่ใช่แต่ทำแต่เรื่องของผู้สูงอายุแต่มันจะมาเชื่อมกับคนที่วัยทำงานและวัยเด็กอยู่ด้วยกันนะครับ รายละเอียดนั้นอยู่ในเอกสารเราคิดว่าข้อนี้เป็นบิ๊กร็อกที่สำคัญอันหนึ่งนะครับที่เราจะต้องช่วยกันผลักดันให้เป็นรูปธรรมฝากทางรัฐบาลด้วยครับ และเรื่องที่สามครับ คือเรื่องของการสร้างหุ้นส่วนทางสังคม สังคมที่อ่อนแอเนี่ยรัฐจะต้องเข้มแข็งแล้วก็รัฐเป็นคนคิดให้ทำให้ สังคมที่เข้มแข็งเนี่ยทุกภาคส่วน จะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาบ้านเมืองด้วยกันในการบริหารจัดการบ้านเมืองร่วมกัน ภาคประชาสังคมในสังคมไทยเติบโตขึ้นมาตามลำดับหลายสิบปี วันนี้จะเห็นว่าภาคประชาสังคมมีบทบาทมากขึ้นโควิดทำให้เราเห็นชัดว่าทุกภาคส่วนเข้ามาครับภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมเข้ามาร่วมกันทำ ในแผนปฏิรูปได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ไว้และมีการพูดถึงร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาองค์กรภาคประชาสังคม ก็ผมทราบว่าเรื่องนี้ทางฝ่ายรัฐบาลได้มีการยกร่างกฎหมายและกำลังขับเคลื่อนอยู่ เราในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายติดตามเสนอเร่งรัดการปฏิรูป ฝากเรียนเพียงแต่ว่าฝากรัฐบาลเร่งเรื่องนี้ครับ นะครับให้กฎหมายนั้นเข้าสู่ระบบนิติบัญญัติซึ่งเป็นกฎหมายปฏิรูปโดยเร็ว รัฐบาลทำแล้วแต่ยังค่อนข้างช้า เราจะได้ช่วยกันนะครับกฎหมายส่งเสริมพัฒนาองค์กรภาคประชาสังคม หนึ่งปีที่ผ่านมาท่านประธานที่เคารพครับกฎหมายปฏิรูปไม่เข้าสภาเลย นะครับการปฏิรูปค่อนข้างจะ ช้าสักนิดหนึ่ง ปีที่สองเนี่ยของรัฐบาลก็คือปีหกสามเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่จะต้องเร่งกฎหมายปฏิรูปซึ่งก็มีอยู่ในหลายแผนปฏิรูปมาก เพื่อนสมาชิกได้กล่าวไปแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็ที่ผมกราบเรียนนี้ก็มีอยู่ สองสาม ตัวที่อยู่ในด้านสังคมฝากเร่งรัดผลักดันด้วยครับกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ